และดิฉันอารีรัตน์เล็กจุฬาค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับรอบวันทันเหตุการณ์ในวันศุกร์นะคะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานสำหรับสัปดาห์นี้ แต่ว่าเป็นวันสุดท้ายที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะในส่วนของการปรับคณะรัฐมนตรี จากเดิมที่มีการคาดหมายกันว่าน่าจะมีการปรับในช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา แต่ว่าเพราะด้วยเรื่องของการแบ่งโควต้านะคะที่อาจจะยังไม่ลงตัวเนี่ยก็เลยทำให้เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นก็ฝุ่นตลบยืดเยื้อกันมานะคะพี่แอนแล้วก็วันนี้
อืม
ยี่สิบหก เมษายน
อืม
ตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าเป็นกำหนดการที่ผู้มีอำนาจตัวจริงเนี่ยเขาเคาะเลยว่ายังไงต้องจบวันนี้เพราะถ้าไม่จบเนี่ยมันมีผลกับความเชื่อมั่นของรัฐบาลนะคะทั้งในสายตาประชาชนแล้วก็บรรดาสสร่วมพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงบรรดาข้าราชการที่อาจจะเกี่ยวว่างได้เนื่องจากความไม่ชัดเจนของรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้มีการไปรับประทานอาหารกันนะคะทั้งในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าบรรดาผู้นำหลักๆในส่วนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนนะคะเป็นที่น่าจับตาว่าหลายคนพยายามจะดูนะคะว่าเมื่อวานนี้ในวงรับประทานอาหารเนี่ยมีผู้มีอำนาจตัวจริงไปร่วมวงด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางคุณภูมิธรรมออกมาพูดเรื่องนี้ยืนยันนะคะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยนายกไม่ได้ร่วมวงกินข้าวเที่ยงกับทักษิณนะคะแล้วก็โยนเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีบอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกนะคะแล้วก็พูดถึงการเปลี่ยนตัวโฆษกรัฐบาลด้วยบอกว่าอาจจะต้องรอความชัดเจนในการปรับครม.เสียก่อนค่ะ
อืม ใช่ อืม อืม
วันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะให้สัมภาษณ์ถึงการร่วมรับประทานอาหารกลางวันนะคะกับนายทักษิณชินวัตรเมื่อวานนี้โดยบอกว่าไปกินข้าวกับนายเศรษฐานายกก็เป็นการคุยกันนะคะสองคนกับนายกโดยเป็นการเร่งหารือในส่วนของตนแล้วก็อีกทั้งวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เนี่ยนายกก็จะมีการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเพื่อจะไปดูเรื่องของทุเรียนซึ่งอยู่ในช่วงที่ผลผลิตนั้นกำลังจะออกสู่ตลาดก็ มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วย นายภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าในวงรับประทานอาหารกลางวันเมื่อวานนี้นะคะหลายคนไปจับสังเกตบอกว่า เมื่อวานนี้เห็นหมอมิ้งนะคะนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช เลขาธิการของนายกเนี่ยเข้าร่วมวงด้วยนะคะมีการหารือเรื่องของการทำเขตการค้าเสรีแล้วก็เรื่องการทำประมงผิดกฎหมายแล้วก็อีกหลายๆประเด็นด้วยกันก็จะมีการมอบหมายตัวแทนที่ชัดเจนนะคะไปพูดคุยกับทางสหภาพยุโรปซึ่งตรงนี้ก็มีการหารือมากับทางประเทศไทยนะคะเป็นการเคลียร์เรื่องต่างๆที่ยังค้างค้างอยู่หลายเรื่องด้วยกันเนื่องจากเป้าหมายของไทยก็คือการทำ เอฟ ที เอ กับ อี ยู นะคะให้มันสำเร็จแล้วก็มากขึ้นด้วยนะคะก็เลยมีการพูดคุยระหว่างนายกตนแล้วก็เลขาธิการนายกไม่ได้มีเรื่องอื่นนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะเมื่อวานเนี่ยในวงรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยนะคะมีการนำรายชื่อบุคคลที่คาดว่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะคะในส่วนของเก้าอี้รัฐมนตรี หยิบยกมาพูดคุยหรือว่ามาหารือกันด้วยหรือไม่นะคะ คุณอ้วนภูมิคุณอ้วนภูมิธรรมบอกว่าไม่มีนะคะเรื่องนี้อยู่ที่ท่านนายกจะตัดสินใจอย่างไรเพราะท่านเนี่ยเป็นผู้ที่รู้รายละเอียดทั้งหมดผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำนะคะว่าในวงทานข้าวเมื่อวานนี้ยืนยันใช่ไหมว่าไม่มีการพูดคุยถึงการปรับคณะรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมก็เลยย้ำไปอีกครั้งบอกว่าไม่มีนะคะไม่มีการปรับนะคะเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีหรือแม้แต่สองต่อสองก็ไม่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้และยืนยันว่าไม่เห็นเลยว่านายกเนี่ยมีการพูดคุยกับนายทักษิณ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำถามจี้เข้าไปอีกนะคะบอกว่านายทักษิณเนี่ยได้ไปร่วมวงทานข้าวและพูดคุยกันหรือไม่ คุณภูมิธรรมบอกว่าไปคุยกันครั้งนี้ไม่มีท่านทักษิณเราไม่ได้พบท่านทักษิณ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงความชัดเจนนะคะแล้วก็ความคืบหน้าในการปรับคณะรัฐมนตรีว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ นายภูมิธรรมก็เลยบอกว่าการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยขอยืนยันอีกครั้งนึงเลยว่าเป็นเรื่องของนายกนะคะที่จะดูแลการบริหารราชการโดยดูการทำงานของรัฐมนตรีทั้งหมดหากท่านเห็นว่าสามารถเดินหน้าได้อย่างดีก็จะเดินหน้าต่อไปแต่ถ้าหากว่ามันมีปัญหาเนี่ยนะคะก็ต้องดึงนะคะกลับมาหารือกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งขณะนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการหารือกันในเรื่องนี้ที่ชัดเจนมีแต่ข่าวนะที่ออกมาว่าจะปรับตรงนั้นจะปรับตรงนี้แต่ยอมรับว่าในการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยตนได้คุยบ้างนะซึ่งก็มีการคุยกันมันเป็นเรื่องปกตินะในการประชุมประจำเดือนซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะถ้าเราเห็นว่ามันไม่มีอะไรจำเป็นก็ไม่อยากให้มีการปรับอะไรกันมากนะคะคือถ้าจะปรับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกเป็นหลักด้วย พอพูดอย่างนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีการเสนอปรับครม.บ้างหรือไม่นายภูมิธรรมก็เลยบอกว่ายังไม่มีนะคะอีกทั้งเพิ่งจะทำงานได้เพียงส่วนหนึ่งทุกคนก็กำลังประเมินและเป็นเรื่องของพรรคร่วมที่จะมีการประเมินกันเองถ้ามีความชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีการเสนอขึ้นมา นอกจากนี้นายภูมิธรรมก็ยังกล่าวถึงกระแสการปรับนะคะในส่วนของโฆษกรัฐบาลโดยบอกว่าถ้าครม.ยังไม่ปรับเนี่ยนะคะจะไปปรับเก้าอี้โฆษกได้ยังไงแต่ถ้าหากครม.มีการปรับชัดเจนแล้วสิก็อาจจะมีการปรับตำแหน่งโฆษก ตอนนี้นะคะเรื่องโฆษกรัฐบาลนั้นมันเป็นเรื่องที่เล็กกว่าการปรับครม.ทางนี้ก็ต้องรอดูความชัดเจนของการปรับครม.ก่อนนะคะแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ความเคลื่อนไหวที่หลายคนจับตามองเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงในพรรคเพื่อไทยซึ่งถือว่าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าสปอตไลท์เนี่ยไปฉายจับอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของพลังประชารัฐเองเนี่ยมันก็ยังมีโควต้าตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ยังไม่ได้เอาคนของตัวเองเนี่ยเข้ามานั่งเนี่ยนะคะแล้วก็วันนี้มันมีการประชุมใหญ่สามัญของพลังประชารัฐครั้งที่หนึ่งด้วยแน่นอนค่ะบิ๊กป้อมนะคะไปนั่งเป็นประธานผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เลยพยายามจะจ่อไมค์ถามบิ๊กป้อมประเด็นเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีปรากฏว่าบิ๊กป้อมเนี่ยหลุดนะคะหลุดออกไปนะบอกว่าพปชรเนี่ยส่งชื่อรัฐมนตรีคนเดียวในการปรับครม.
ไม่ใช่อรรถกรก่อนที่จะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยหลุดซะแล้วนะคะก็เลยกลับลำบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ค่ะไปดูเรื่องนี้นะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยที่พรรคพลังประชารัฐมีการจัดประชุมใหญ่สามัญพรรคพลังประชารัฐครั้งที่หนึ่งนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นประธานแล้วก็มีกรรมการบริหารพรรค แกนนำสสนะคะแล้วก็สมาชิกพรรคเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะรองหัวหน้าพรรคนายวราเทพรัตนากรผู้อำนวยการพรรคนะคะแล้วก็มีสมาชิกพรรคเนี่ยเข้าร่วมพร้อมเพรียงกันทีเดียวท่ามกลางกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งก็มีการรายงานนะคะว่าทางพรรคเนี่ยมีการส่งรายชื่อไปทั้งหมดเนี่ยสี่ชื่อนะคะในโควต้าที่ว่างของพรรคอาทินายอรรถกรสิริรัตยากรสสฉะเชิงเทรานายอนันต์ผลอำนวยสสกำแพงเพชรเขตสามแล้วก็นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็นายไผ่ลิกสสกำแพงเพชร โดยบิ๊กป้อมเนี่ยนะคะเดินทางมาก่อนที่จะถึงเวลาประชุมวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็สังเกตนะคะโอ้โหบิ๊กป้อมเนี่ยแต่งตัวแบบวัยรุ่นมากนะคะแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยสีขาวทั้งชุดแต่ว่าด้านนอกเนี่ยเป็นแจ็คเก็ตสีขาวโลโก้ของพรรคกางเกงสแล็กสีขาวนะคะแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีขาวเรียกว่าคุมทีมทีเดียวนะสำหรับการแต่งตัวแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยมีการทำท่าทางหมั่นเคี้ยวใส่สื่อด้วยนะคะแล้วก็ใช้มือเนี่ยทำท่าชกแล้วก็หยอกล้อกับสื่ออย่างอารมณ์ดีผู้สื่อข่าวก็เลยอดที่จะถามไม่ได้นะคะว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เนี่ยใส่ชุดขาวทั้งชุดนะคะโดยผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะสอบถามบิ๊กป้อมนะคะถึงความเหมาะสมของสี่แคนดิเดตรายชื่อของพรรคที่บิ๊กป้อมเนี่ยนะคะของในส่วนของพลังประชารัฐบิ๊กป้อมก็เลยย้อนถามกลับไปว่าอยากรู้ไปทำไมนะสื่อก็เลยบอกว่าอยากรู้ก็เพราะว่ามันเป็นการบริหารประเทศนะคะบิ๊กป้อมก็เลยบอกว่านะคะยืนยันว่าบริหารได้อยู่แล้วซึ่งก็มีซึ่งได้คนเดียวและไม่ได้มีการตอบคำถามนะคะบอกว่าจะเอาคนหนุ่มหรือว่าคนมีอายุล่ะรวมถึงปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงเหตุผลนะคะว่าทำไมเนี่ยถึงต้องส่งไปถึงสี่รายชื่อด้วยกัน จากนั้นพลเอกประวิตรประวิตรนะคะก็มีการกล่าวเปิดการประชุมโดยบอกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะกรรมการบริหารพรรคก็ร่วมกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์และสสในการขับเคลื่อนการทำงานให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรรคโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนให้มีสวัสดิการแล้วก็รายได้ที่ดีมีความสุขทุกครอบครัวเพื่อจะเร่งพัฒนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเพื่อให้พรรคนั้นเป็นที่ศรัทธาของประชาชนมากขึ้นเนี่ยนะคะพลเอกประวิตรบอกว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยขอประกาศตัวเองว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัยที่มีอุดมการณ์แน่วแน่นะคะในการจะปกป้องสถาบันแล้วก็การบริหารเศรษฐกิจที่ทันสมัยเพื่อสร้างชีวิตที่สดใสให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยด้วยสโลแกนใหม่ที่ว่าปกป้องสถาบันทันสมัยเศรษฐกิจมีชีวิตที่สดใส และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะอีกไม่นานนะคะพรรคเนี่ยจะได้มีการประกาศรายละเอียดทั้งหมดอีกต่อไปด้วยจากนั้นก็เป็นห่วงเวลาของการเข้าสู่วาระการประชุมนะคะแล้วก็ช่วงเวลาสักประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย พลเอกประวิตรก็เดินทางก่อนที่จะเดินทางกลับเนี่ยนะคะมีการพูดถึงรายชื่อครม.นะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เลยถามนะคะว่ามีการส่งรายชื่อในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่พลเอกประวิตรก็เลยบอกว่าให้ไปถามนายกรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงกระแสข่าวที่มีการส่งสี่รายชื่อเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางบิ๊กป้อมเนี่ยก็พูดว่ามันเป็นเรื่องของกระแสข่าวนะคะเมื่อถามว่านะคะเมื่อถามว่า ส่งไปชื่อเดียวใช่หรือไม่พลเอกประวิตรก็เลยบอกว่าชื่อเดียวชื่อเดียวเมื่อถามย้ำนะคะว่าเป็นชื่อของนายอรรถกรสิริรัตยากรสสฉะเชิงเทราใช่หรือไม่บิ๊กป้อมก็เลยบอกว่าไม่ใช่นะคะก่อนที่จะแก้บอกว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ไม่บอกนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการประชุมใหญ่เนี่ยนะคะบิ๊กป้อมมีการเรียกกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสพรรคเนี่ยไปประชุมต่อที่มูลนิธิอนุรักษ์บ้านป่ารอยต่อห้าจังหวัดด้วยแต่ว่าในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยนะคุณผู้ชม ว่ากันว่ามันก็เป็นเกมตีเนียนของทางร้อยเอกธรรมนัสนะคะเพราะว่าโดยปกติชื่อรัฐมนตรีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีการส่งชื่อสำรองก็ได้ แต่ว่าการส่งชื่อสำรองที่ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามบิ๊กป้อมเนี่ยว่าสี่รายชื่อใช่ไหมก็คือมีชื่อคุณไผ่ลิกแล้วก็อีกสามรายชื่อนั่นแหละนะเพราะว่าต้องการที่จะมีการ balance อำนาจเนี่ยนะคะคือต้องการจะซื้อใจคุณไผ่ลิกว่าอย่างนั้นแหละซึ่งคุณไผ่ลิกก็อย่างที่เราทราบกันดีว่ามีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินะคะคืออยากจะทำให้คุณไผ่ลิกเห็นแล้วว่าได้มีการผลักดันอย่างเต็มที่สุดทางแล้วสุดความสามารถแล้วอะไรแนวๆนั้นนะคะซึ่งหากไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะปัจจัยอื่นไม่ใช่เพราะตัวเองไม่หนุนนะคะแล้วก็การเสนอชื่อสำรองสามชื่อจากการสนับสนุนของผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยหลายกลุ่มนะคะวิธีนี้เขาบอกว่ามันเป็นการป้องกันภาวะการแตกหักแล้วก็เผชิญหน้าโดยโยนปัญหาหรือว่าเผือกร้อนให้กับนายกรัฐมนตรีรับไปแก้ไขนั่นเองนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เกิดขึ้นในส่วนของพลังประชารัฐค่ะ
ทีนี้ในส่วนของนายอนันต์ผลอำนวยนะคะสสกำแพง